ผู้แทนพระองค์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี มอบประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนสยามธุรกิจในพระอุปถัมภ์ วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี ทรงพระกรุณาโปรดให้หม่อมหลวงจารุวัฒนาชินธรรมิตรเป็นผู้แทนพระองค์ในการมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนสยามธุรกิจในพระอุปถัมภ์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ณ โรงแรมอินทรารีเจนต์โดยมีผู้สำเร็จการศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพและหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงรับประกาศนียบัตรทั้งสิ้น สี่ร้อยห้าสิบสี่ คน พร้อมกันนี้ได้มอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนนักศึกษาที่มีผลการเรียนดีความประพฤติดีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ด้วย โรงเรียนสยามธุรกิจในพระอุปถัมภ์จัดการศึกษาในระดับอาชีวศึกษาทั้งการศึกษาในระบบและนอกระบบเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้เรียนนอกจากนี้ยังมีส่วนในการพัฒนาวิชาการแก่สังคมและชุมชนต่างๆเพื่อเสริมสร้างพัฒนารากฐานการศึกษาไทยรวมทั้งเพิ่มศักยภาพและขยายโอกาสทางการศึกษาให้แก่เยาวชนและประชาชนด้วย
สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีโปรดให้ผู้แทนพระองค์เป็นประธานมอบประกาศนียบัตรประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ของโรงเรียนสยามธุรกิจในพระอุปถัมภ์ วันนี้สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีโปรดให้หม่อมหลวงจารุวัฒนาชยธรรมมิตรเป็นผู้แทนพระองค์ในการมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ของโรงเรียนสยามธุรกิจในพระอุปถัมภ์ณ ห้องมรกตแกรนด์บอลรูมโรงแรมอินทรารีเจนต์โดยมีผู้สำเร็จการศึกษารวมทั้งสิ้น ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด คนประกอบด้วยผู้สำเร็จการศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงและมอบทุนการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ด้วยโรงเรียนสยามธุรกิจในพระอุปถัมภ์ได้ให้ความสำคัญในการพัฒนาผู้เรียนทั้งทางด้านร่างกายจิตใจและสังคมให้เป็นเยาวชนที่มีคุณธรรมจริยธรรมตามวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของไทยทั้งทางด้านการศึกษาได้มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความพร้อมสู่โลกของการทำงานด้วย พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาวันนี้สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีทรงพระกรุณาโปรดให้หม่อมหลวงจารุวัฒนาชินธรรมมิตรเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังห้องมรกตแกรนด์บอลรูมโรงแรมอินทรารีเจนต์ในพิธีมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนสยามธุรกิจในพระอุปถัมภ์ประจำปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยห้าสิบสอง โดยมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพและประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงรวม สี่ร้อยห้าสิบสี่ ราย โรงเรียนสยามธุรกิจในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี ก่อตั้งขึ้นปี สองพันห้าร้อยเจ็ด เพื่อผลิตบุคลากรด้านการโรงแรมและการท่องเที่ยว ปัจจุบันเปิดสอนในหลักสูตรภาคปกติ ภาคสมทบ และภาคภาษาอังกฤษในสาขาต่างๆ อาทิ การบัญชี การโรงแรม การตลาด คอมพิวเตอร์ธุรกิจ การจัดการธุรกิจท่องเที่ยว และการจัดการทรัพยากรมนุษย์
สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี โปรดให้ผู้แทนพระองค์เป็นประธานมอบประกาศนียบัตรประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ของโรงเรียนสยามธุรกิจในพระอุปถัมภ์ วันนี้เวลาขออภัยค่ะวันนี้สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี โปรดให้หม่อมหลวง จารุวัฒน์วัฒนาชิยธรรมมิตรนะคะเป็นผู้แทนพระองค์ในการมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ของโรงเรียนสยามธุรกิจในพระอุปถัมภ์ณห้องมรกตแกรนด์บอลรูมโรงแรมอินทรารีเจนต์โดยมีผู้สำเร็จการศึกษารวมทั้งสิ้น ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด คน ประกอบด้วยผู้สำเร็จการศึกษาจาก ระดับหลักสูตรประกาศนียบัตรจำนวน สองร้อยหก คน และหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงจำนวน สี่ร้อยห้าสิบสี่ คน และมอบทุนการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ด้วย โรงเรียนสยามธุรกิจในพระอุปถัมภ์ได้ให้ความสำคัญในการพัฒนาผู้เรียน ทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ และสังคม ให้เป็นเยาวชนที่มีคุณธรรม จริยธรรม ตามวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของ